สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะติ๊กจะมาอัปเดตสถานการณ์โควิดที่อังกฤษนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายนนะคะจนถึงสองธันวาคมนะคะก็คือที่นี่จะเป็นล็อกดาวน์รอบที่สองนะคะแต่งวดนี้นะคะโรงเรียนเปิดได้นะคะวันนี้ติ๊กไปซื้อของที่ร้านจีนมานะคะก็คือไปซื้อของที่ที่มันจะเป็นที่เราขาดนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าวันนี้นะคะจะจะได้อะไรมาบ้างนะคะแล้วก็ให้ดูราคานะคะว่าที่นี่กับที่ที่บ้านเราอันไหนจะแพงกว่าแพงกว่ากันนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะเป็นของที่ซื้อมาวันนี้นะคะก็จะมีอันนี้เป็นพริกนะคะปกติติ๊กจะใช้พริกพริกสีแดงนะคะแต่อันนี้ติ๊กจะมาทำทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก็เลยซื้อสีเขียวมานะคะไม่เยอะค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยอันนี้ราคาหกสิบเพนนะคะหกสิบพีนะคะมีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวที่จะขึ้นราคาไทยให้นะคะอันนี้พริกแห้งนะคะพริกแห้งก็อยู่ที่ราคาเก้าสิบเก้าเพนก็ก็ประมาณปอนด์หนึ่งก็ประมาณสี่สิบบาทนะคะนะคะแล้วก็มาม่านะคะมาม่าอันนี้มาม่าแพ็คละสามสิบเก้าเพนนะคะเดี๋ยวติ๊กจะขึ้นราคาไทยให้นะคะแพ็คละนะคะนะคะแล้วก็มีอันนี้เห็ดเห็ดหอมนะคะเห็ดหอมแห้งนะคะเห็ดหอมแห้งแพ็คประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่อ่ะเห็ดหอมแห้ง dry mushrooms สองปอนด์ห้าสิบค่ะอันนี้แพ็คนี้สองปอนด์ห้าสิบนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเส้นขนมจีนนะคะแบบแห้งนะคะยี่ห้อนี้อร่อยค่ะเส้นเขาจะเหนียวนะคะเหมือนขนมจีนบ้านเราเลยแล้วก็เส้นเขาจะไม่ไม่เล็กไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็เส้นเส้นไม่เละด้วยนะคะนะคะซื้อมาสองแพ็คอันนี้แพ็คละเส้นขนมจีน แพ็คละปอนด์เจ็ดสิบห้านะคะ อันเนี้ยแพ็คละปอนด์เจ็ดสิบห้านะคะ แล้วก็มี อันนี้ พริกแกงแดงนะคะ พริกแกงแดงก็อยู่ที่ราคา ปอนด์ยี่สิบห้านะคะ ติ๊กไม่ได้ซื้อแพ็คใหญ่นะคะ เพราะว่าแพ็คใหญ่บางทีแบบ ถ้ากิน คือถ้าเก็บไว้นานแล้วมันจะเสียนะคะ ก็คือจะซื้อมาแพ็คเล็กๆนะคะ อันนี้มาม่านะคะ ก็ราคาเท่ากัน นะคะ อันนี้ก็ หน่อไม้นะคะ อันนี้หน่อไม้อันนี้อยู่ที่ราคา สองปอนด์ห้าสิบนะคะ แพ็คนี้สองปอนด์ห้าสิบ อันนี้น้ำมัน เอาน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าว อันนี้แพ็คนี้เท่าไหร่อะนะคะ อยู่ที่สองปอนด์แปดสิบนะคะ นี่อันนี้ จะมาทำกินช่วง <laughs> ช่วงล็อกดาวน์ นะคะ อันนี้ยังไม่เคยทำนะคะ จะลองทำดู จะลอง จะลองกินดู อันนี้แพ็คนี้อยู่ที่ปอนด์ยี่สิบห้านะคะ ผงทำแหนมค่ะ อันนี้ หนึ่งปอนด์กับ ปอนด์สิบเพนนะคะ หนึ่งปอนด์สิบเพน แล้วก็ มะพร้าวนะคะ เนี่ยที่ชอบกินยี่ห้อนี้อร่อย อืม มะพร้าวนี่ปอนด์ ปอนด์สิบ ปอนด์หนึ่งปอนด์กับอีกสิบเพนนะคะ อันนี้ขนุนในน้ำเชื่อมนะคะ จะมาทำขนมช่วงล็อกดาวน์ เพิ่มความอ้วนอีกแล้ว <laughs> เนี่ยอันนี้ก็นะคะ อันนี้ซื้อมาเยอะหน่อย <laughs> จะมาเพิ่มความอ้วนมาทำขนม อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งกิโลก็ตกที่สาม สามปอนด์เก้าสิบนะคะ สามปอนด์เก้าสิบ เนี่ยค่ะ ก็คือแค่นี้นะคะ ก็คือเนี่ยไม่เยอะ <laughs> แค่นี้นะคะ หมดไปแบบ ทั้งหมดนี้ก็คือ สามสิบกว่าปอนด์นะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะแต่ราคาแพงมาก <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ ราคาที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่แพงเราก็กินนะคะ เพราะว่าเนาะ ทำไงได้เนาะ เราคนไทย นะคะ ค่ะติ๊กหวังว่านะคะเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ติ๊กฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Tik Monty มาดามนอกเมืองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ